กระดึง สายลม คมดาบ ตอนที่สิบสอง มือสังหาร เกียงต้นฮี่ฟังถึงตอนนี้พบว่าตนเองตกอยู่ในห้วงความเป็นความตายแล้ว เกียงต้นฮี่คาดเดาไม่ผิด ในยามนั้นกระบี่ฆ่าคนเล่มหนึ่งแทงปราดมาถึงตำแหน่ง หลังไหล่ด้านซ้ายของมัน หากแม้นเกียงต้นฮี่มีปฏิกิริยาชักช้าแม้เพียงชั่ววูบ กระบี่นี้จะแทงทะลุหลังตัดขั้วหัวใจมันไปความสนใจของเกียงต้นฮี่ถูกเงาผู้นี้ดึงดูดไปโดยสิ้นเชิง ถึงกับไม่ได้ยินความเคลื่อนไหวทางด้านหลัง จวบจนได้ยินเสียงฝีเท้าสุดท้ายของมือสังหารทางด้านหลัง กระดูกสันหลังของเขาก็รู้สึกถึงความเยียบเย็นและรังสีของการฆ่าฟันของคมกระบี่แล้ว เกียงต้นฮี่ไม่ตาย คนที่เคยฆ่าคนมากมายสุดคณานับมักมีปฏิกิริยาปราดเปรียวเป็นพิเศษ ปฏิกิริยาที่มีต่ออาวุธฆ่าคนของเกียงต้นฮี่ถึงกับยังรุนแรงกว่าปฏิกิริยาที่ดรุณีพรหมจารีมีต่อบุรุษผู้หนึ่ง พริบตาแห่งความเป็นความตาย เกียงต้นฮี่พลันหมุนปลายเท้า บิดช่วงเอวหมุนตัวกลับไป มือขวาชักดาบยาวออก จับด้ามดาบแบบซามูไร ผลักเฉียงเฉียงออกตามสภาวะ ประกายเย็นเยียบของคมดาบจมหายไปใน หว่างเอวของมือสังหารในบัดดลไม่มีผู้ใดสามารถบรรยายพลังที่เกิดจากการจังหวะหมุนตัวของเกียงต้นฮี่ และไม่มีผู้ใดสามารถบรรยายความแยบยลของกระบวนท่าที่เปลี่ยนแปลงนี้ ประการสำคัญย่อมเป็นความเร็ว พลังคือความเร็ว ความเร็วคือพลัง และเป็นเงื่อนไขในการพิสูจน์ความเป็นความตาย ผลแพ้ชนะ เกียงต้นฮี่พอสะดับดาบ พอสะบัดดาบที่ปราศจากช่องว่างจุดอ่อนนี้ออกไป ก็ตกลงใจพิสูจน์ความเป็นความตาย ผลแพ้ชนะกับมือสังหารผู้นี้น่าเสียดายที่เกียงต้นฮี่ยังคำนวณผิดข้อหนึ่ง ขณะที่เกียงต้นฮี่ได้ยินได้ยินเสียงฝีเท้าสุดท้ายของมือสังหารผู้นี้ แทบคำนวณความสูงและน้ำหนักตัวของคนผู้นี้ออกได้ ด้วยประสบการณ์ที่สั่งสมจากการศึกนับร้อยครั้งของเขา คิดคำนวณข้อนี้จากเสียงฝีเท้าของคนผู้หนึ่งหายากลำบากไม่ คิดไปถึงครั้งนี้เกียงต้นฮี่คำนวณผิดแล้ว มือสังหารผู้นี้ไม่ได้มีคนหนึ่งหากแต่เป็นสองคนขณะที่มือสังหารคนหนึ่งจู่โจมสังหารต่อเขา ย่อมต้องทุ่มเทพลังสมาธิกับกระบวนท่า ใต้เท้า อดถ่วงหนักมิได้ เกียงต้นฮี่รู้ซึ้งถึงข้อนี้ ข้อสันนิษฐานของเขาแม่นยำยิ่ง มิเช่นนั้นเกียงต้นฮี่ไม่ทราบผ่านการตายมากี่ครั้งแล้ว แต่เกียงต้นฮี่คิดไม่ถึงมือสังหารนี้ ครั้งนี้กลับเป็นสตรีรูปกายอ่อนแอนและคนแคระขาขาดผู้หนึ่ง คนทั้งสองก็คือช่างเล่งจื้อและคนเลี้ยงแกะ สุดยอด สุดยอดจริงๆในเรื่อง ฉังเล้งจื้อเป็นสตรีที่งดงามยิ่งทุกส่วนท่าทุกส่วนทั่วสรรพพางเติบโตอย่างได้สัดส่วนเพียงแต่เล็กกว่าผู้อื่นขนาดหนึ่ง คนเลี้ยงแกะยังเล็กกว่านางเป็นคนเลี้ยงเป็นคนแคระพิกลพิการมาแต่กำเนิดมิหนำซ้ำยังขาขาดข้างหนึ่ง ขาขาดเนื่องจากถูกเต็งเล้งฟันนะนะแต่ตอนต้น อาจจะมาช่วยเต็งเล้ง ดังนั้นน้ำหนักของตัวคนทั้งสองรวมกันเข้าพอดีไล่เลี่ยกับน้ำหนักตัวของคนทั่วไปหากว่าคนเลี้ยงแกะขี่บนอยู่บนไหล่ฉังเล้งจือความสูงของคนทั้งสองเมื่อรวมกันเข้าก็ไม่ต่างกับคนทั่วไปคนหนึ่งกับประการนี้คนเลี้ยงแกะคำนวณไว้อย่างละเอียดถี่ถ้วนคิดลอบสังหารยอดฝีมือเช่นเกียงต้วนฮี่ทุกขั้นตอนมิอาจไม่คำนวณอย่างละเอียดถี่ถ้วนจุดมุ่งหมายของคนเลี้ยงแกะก็คือก็ต้องการให้เกียงต้วนฮี่คำนวณผิด องค์เอวของฉังเล้งจื้ออ่อนนุ่มดุจอสรพิษกลืนคมดาบของเกียงต้วนฮี่เข้าไปดุจอสรพิษประกายดาบจมหายเมื่อประกายดาบปรากฏขึ้นใหม่ก็ตัดผ่านชายโครงของฉังเล้งจื้อไปแล้วร่างของนางผละหงายไปลอยขึ้นไปวาเศษที่ช่วงเอวปรากฏโลหิตฉีดกระจายกลับกลายเป็นพิรุณโลหิตเต็มฟ้าพร่างพรมลงในประกายโลหิตสาดกระจายปรากฏเงาอสรพิษดุจภูตพรายสายหนึ่งโถมใส่เกียงต้นหี ม้วนกวาดแส้ยาวดุจอสรพิษไฟเส้นหนึ่งม้วนใส่ลำคอเกียงต้นหีนี่จึงเป็นท่าจู่โจมสังหารที่แท้จริง พิรุณโลหิตพร่างพรมลง ร่างฉังเล้งจื้อก็ตกลงสู่พื้นเรือนร่างที่ไม่ทราบสร้างความลุ่มหลงงมงายแก่บุรุษมากน้อยเท่าใดกลับขาดกลางกลายเป็นสองท่อนประกายดาบจมหายคมดาบตัดผ่านร่างนางยังลอยลิ้วขึ้นไปวาเศษพอตกถึงพื้นค่อยขาดกลางกลายเป็นสองท่อนนี่เป็นเพลงดาบอย่างไรกันแน่ ยามนั้นแส้ยาวที่คล้ายอสรพิษไฟม้วนใส่ลำคอเกียงต้วนฮี่จากนั้นปลายแส้ค่อยม้วนตวัดใส่ลำคอเกียงต้วนฮี่กระบวนท่านี้ยังชั่วร้ายกว่าอสรพิษอีกแต่วิธีที่เกียงต้วนฮี่จัดการกับแส้นี้ก็เหนือความคาดคิดของคนเลี้ยงแกะนักเกียงต้วนฮี่พลันก้มศีรษะลงใช้ปากกัดแส้ที่ม้วนพันลำคอไว้ พร้อมกับยกมือขึ้นใช้ด้ามดาบต้านปลายแส้ไว้นี่ไม่ใช่เพลงดาบเพลงดาบทั้งแผ่นดินไม่มีกระบวนท่านี้กระบวนท่านี้เป็นผลิตผลของปัญญาประสบการณ์ไหวพริบและขีดความสามารถแห่งร่างกายของเกียงต้วนฮี่ประการสำคัญย่อมเป็นความเร็วผู้ที่ไม่เคยเห็นเกียงต้วนฮี่ลงมือไม่สามารถคำนวณระดับความเร็วของเขาได้แต่ปฏิกิริยาของคนเลี้ยงแกะก็ไม่เชื่องช้า พริบตานั้นคนเลี้ยงแกะพลันตัดสินใจประการหนึ่ง คนเลี้ยงแกะตัดสินใจทอดทิ้ง ทอดทิ้งแส้ของเขา ทอดทิ้งอาวุธป้องกันตัวเพียงหนึ่งเดียวของเขา คนเลี้ยงแกะคลายมือ คลายมือทิ้งแส้ หงายร่างตีลังกากลางอากาศ ตีลังกาไปเจ็ดเสีย พลังก็สุดสิ้น คนเลี้ยงแกะถูกเต็งเล้งฟันขาขาดไปข้างหนึ่ง ท่าร่างจึงไม่คล่องดุจเดิม ดีที่คนเลี้ยงแกะยังมีขาอีกข้างหนึ่ง ดังนั้นอย่างเท้าข้างนั้นกับหัวไหล่ของเงา หงายร่างตีลังกาอีกครา ยืมพลังกระแสนี้พุ่งตัวออกไป ม่านวิกาลกลาย คนเลี้ยงแกะพิกลพิการผู้นี้กลืนหายกับความมืดอย่างรวดเร็ว ดุจวิญญาณภูตพราย เกียงต้นฮี่พลันพลิกข้อมือวูบสะบัดดาบคราหนึ่ง หยาดโลหิตบนดาบค่อยร่างร่วงพรูลง เกียงต้นฮี่หมุนตัวช้าๆ หันหน้าหาเงาซึ่งยืนอยู่ที่นั่นด้วยอากัปกิริยาดุจเดิมไม่เปลี่ยนแปลงถามว่า ท่านไฉนไม่ไป เงากล่าวว่าเราใหญ่ต้องไป ดาบของท่านเมื่อครู่ ชั่วชีวิตของเรานี้ น่ากลัวไม่ได้เห็นอีกต่อให้ท่านฆ่าเราเราก็ไม่ไป ท่านทราบว่าเราไม่ฆ่าท่านหรือ ท่านว่าเราคงทราบอยู่บ้าง เราไม่คิดฆ่าท่าน ท่านไหนเลยฆ่าเรา เกียงต้นฮี่จ้องมองอีกฝ่ายอยู่เนิ่นนาน รอจนประกายเยียบเย็นในดวงตาเสื่อมคลายทีละน้อย ค่อยทอดถอนหายใจกล่าวว่า มิผิดท่านไม่คิดฆ่าเราจริง เกียงต้นฮี่มิอาจไม่ยอมรับว่าเมื่อครู่ตนหมุนตัวตวัดดาบฟันหว่างเอวศัตรู เงาก็มีโอกาสฟันหว่างเอวของตน ขณะแส้ยาวของคนเลี้ยงแกะม้วนใส่ลำคอของตน เงาก็มีโอกาสดีกว่าเดิม จากแววตาและความเยือกเย็นของเขา เกียงต้นฮี่ย่อมดูออกว่าคนผู้นี้เป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่ง เกียงต้นฮี่นึกไม่ถึง เมื่อครู่ตนเองไฉนไม่ได้ระแวดระวังคนผู้นี้ เงายิ้มเล็กน้อยคล้ายดูออกว่าในใจเกียงต้นฮี่คิดอะไร ดังนั้นอธิบายว่า พริบตาเมื่อครู่ท่านลืม คล้ายลืมว่าที่นี่ยังมีบุคคลเช่นเราอยู่ เนื่องด้วยเราไม่ใช่คนผู้หนึ่งเราเพียงเป็นเงาตนหนึ่ง เงากล่าวต่ออย่างยิ้มแย้ม ตอนนี้ท่านคงเชื่อแล้วว่าเงาไม่เคยฆ่าคนมาก่อน เกียงต้นฮี่ไม่ได้เอ่ยปากครุ่นคิดอยู่เนิ่นนานค่อยกล่าววาจาที่ยากเข้าใจออกมาว่า ท่านไม่ใช่เงาของพวกมัน พวกมันจะเป็นเงาของท่าน เราไม่เข้าใจคำพูดนี้ เกียงต้นฮี่กล่าวว่า ทุกๆคนมีช่วงเวลาที่คิดฆ่าคน แต่เหตุผลและจุดประสงค์ที่คิดฆ่าคนแตกต่างกันไป แต่ไม่ว่าต้นเหตุที่คิดฆ่าคนของพวกมันอยู่ที่ใด ถือเป็นจุดอ่อนร่วมกันของมนุษยชาติ มีเหตุผล เกียงต้นฮี่กล่าวต่อ จากมือสังหารเหล่านี้ท่านสามารถเห็นถึงด้านที่หุนหันพลันแล่น ความอ่อนแอ ความฉดเขลาในจิตใจของท่าน ทุกครั้งที่ท่านคิดฆ่าคนก็สามารถควบคุมตัวเองได้ ทั้งนี้เพราะปฏิบัติการของพวกมัน ช่วยปลด เปลื้องเพลิงอำมหิตในใจท่านไป ทอดถอนใจแล้วกล่าวว่า ซึ่งก็หมายความว่าพวกมันช่วยฆ่าคนให้กับท่านแล้ว ท่านยังต้องไปฆ่าคนอีก เงาก็ครุ่นคิดเป็นเวลานานค่อยกล่าวว่า ดังนั้นท่านจึงพบว่าเราไม่ใช่เงาของพวกมัน พวกมันจะเป็นเงาของเรา มิผิด มิผิด เงาชมว่าคำพูดนี้กล่าวได้ดียิ่ง คืนนี้ไร้หิมะ แต่ประกายดาวอ่อนจางดุจประกายหิมะส่องต้องใบหน้าของเงาอย่างเจือจาง ใบหน้าของเงาดูไปชราอิดโรยกว่าเดิม พริบตานั้นเงาที่เป็นมือสังหารที่แปลกพิสดารที่สุดในยุทธจักรได้สาบสูญโดยสิ้นเชิง ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นชายชราขายดอกไม้ที่ชราอิดโรยอีกครา ถึงกับกระทั่งชายชราขายดอกไม้ผู้นี้ก็จะสาบสูญไปโดยเร็ว คล้ายกับในโลกนี้ไม่มีบุคคลเช่นนี้มาก่อน แต่เกียงต้นฮี่ไม่ปล่อยให้คนผู้นี้สาบสูญไปในลักษณะนี้ รอสักครู่ เกียงต้นฮี่ใช้ซุ้มเสียงและความเคลื่อนไหวรั้งเงาผู้นี้ไว้กล่าวว่า เราจะปล่อยให้ท่านไป แต่ท่านสมควรให้เราเข้าใจเรื่องหนึ่ง ซุ้มเสียงของเขาเด็ดเดี่ยวแข็งกร้าว ความเคลื่อนไหวของเขายังมีประสิทธิผลยิ่งกว่าซุ้มเสียง เงาได้แต่หยุดยั้งลงถามว่าเรื่องอันใด ท่านที่แท้เป็นใคร ประวัติของท่าน ชื่อของท่าน วิทยายุทธของท่าน ก่อนที่ท่านจะปลอมเป็นคนชราเช่นนี้ มีรูปลักษณะอย่างไร เราต้องการทราบทั้งสิ้น ไม่เพียงเจียงต้นฮี่ต้องการทราบ ในยุทธจักรไม่ทราบมีคนมากน้อยเท่าใดต้องการทราบว่า เงาลึกลับผู้นี้เมื่อไม่ได้เป็นเงาที่แท้เป็นคนเยี่ยงไร นี่ย่อมเป็นความลับชั้นสุดยอด ชั้นสุดยอดของเงา เงาไม่ต้องการตอบคำถามเหล่านี้ แต่ยากหลีกเลี่ยงได้ สายตาของเกียงต้นฮี่คล้ายดาบเล่มหนึ่ง จ่อคุกคามใส่คิ้วคางของเขาต้องกล่าวว่า ท่านเกียง ท่านยึดถือเราเป็นวิญญูชนผู้หนึ่ง วิญญูชนไม่ควรขุดคุ้ยความลับของผู้อื่น ท่านเองก็มีศักดิ์ศรีสองประการ เกียงต้นฮี่ย่อมไม่ต้องการให้ผู้อื่นขุดคุ้ยความลับเกี่ยวกับแพ้จับซาเต่าเช่นกัน เราไม่ใช่วิญญูชน แต่อย่างน้อยเราเป็นคนที่เคารพเหตุผลคนหนึ่ง คนที่เคารพเหตุผลคนหนึ่งมีส่วนใกล้เคียงกับวิญญูชนอยู่แล้ว อย่างนั้นท่านสามารถบอกต่อคนที่ใกล้เคียงกับวิญญูชนผู้หนึ่งหรือไม่ว่าท่านมีนามสูงส่งว่ากระไร เงาไม่ตอบคำถามย้อนถามว่าท่านต้องการทราบเรื่องอันใด การย้อนถามมักสามารถถือเป็นคำตอบที่ดีที่สุด ดังนั้นเกียงต้นฮี่ย่อมทอดทิ้งปัญหาเฉพาะหน้าเปลี่ยนเป็นคำถามปัญหาข้อที่สองว่า หลังคำว่าห้าเติมศูนย์ไปอีกสี่ตัวไม่ใช่จำนวนเล็กน้อย คนเลี้ยงแกะและช้างเลี้ยงจือก็มีค่าตัวแพงยิ่ง เป็นผู้ใดยอมจ่ายเงินมากมายป่านนี้ ว่าจ้างท่านฆ่าเรา นี่ย่อมเป็นความลับอีกประการหนึ่ง มือสังหารที่มีสัตยธรรม สัตยธรรมจะไม่แพร่งพรายความลับนี้ออกไป เงากล่าวว่า ท่านเกียง ท่านก็ทราบว่าหากเราแพร่งพรายความลับของนายจ้างออกไป นับแต่นี้จะไม่มีผู้ใดยอมจ่ายเงินว่าจ้างเราอีก นี่ไม่เพียงเกี่ยวพันถึงชื่อเสียงและบัญชีเงินฝากของเรา ทั้งยังกระทบกระเทือนถึงหลักการของ เรา เกียงต้วนฮี่ไม่อาจไม่ยอมรับข้อนี้ แต่แล้วเงากล่าวต่อ สองประการที่ท่านต้องการทราบ เราความจริงไม่ควรบอกต่อท่าน แต่เราจะละเมิดกฎอีกสักครั้ง กฎสักครั้ง เงากล่าวอีกว่า นับด้วยนับแต่นี้เงาจะสาบสูญไป กู กูห้วยปอก็เช่นกัน เกียงต้นฮี่ร้องโพ่งว่า ท่านหมายถึงกูห้วยปอที่อาศัยบทกวี พู่กัน ภาพวาดช่างซื่อ รือเรื่องในสังคมเมธีหรือใช่ เขาไฉนหายสาบสูญไป เขากล่าวย้ำทีละคำ เงากล่าวย้ำทีละคำ เนื่องด้วยเราก็คือกูห้วยปอ กูห้วยปอ บุรุษอายุสามสิบเจ็ดปี ทายาทตระกูลใหญ่ ตระกูลกูแห่งโกโซเป็นตระกูลร่ำรวย และตระกูลสูงศักดิ์กำเนิดขุนนางนักปราชญ์หลายชั่วอายุคน ถึงกับถือกำเนิดวีรบุรุษหลายท่าน แต่ไม่ว่าดูจากแง่มุมใด กูห้วยปอเป็นคนที่มีชื่อที่สุด ลายพู่กันและภาพวาดของกูห้วยปอถือว่าเป็นสุดยอด บทกวียิ่งสูงส่ง เมื่ออายุเจ็ดขวบ ก็ถูกกล่าวขวัญเป็นทารกอัจฉริยะแห่งกังหนำ ยิ่งไม่ถึงสามสิบปีก็ได้รับความเคารพยกย่องจากวงวรรณกรรมและสังคมเมธี บุคคลเช่นนี้สมควรไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการไล่ล่าฆ่าฟันในยุทธจักร แต่ตอนนี้มือสังหารลึกลับผู้หนึ่งกลับบอกว่าเราคือกูห้วยปอ คำพูดนี้ผู้ใดยอมเชื่อ เกียงต้นฮีเชื่อ เกียงต้นฮีเข้าใจแต่ตัวตัวประหลาดผู้นี้ยิ่ง หากไม่บอกก็แล้วกันไป คำพูดที่กล่าวจากปากย่อมไม่แปลกปลอมเด็ดขาด เกียงต้นฮี่ถามย้ำว่าท่านบอกว่านับแต่นี้กูห้วยปอจะสาบสูญไปหรือ ใช่ นี่นับเป็นที่น่าเสียดายยิ่ง อาจบางทีเราไม่ควรถามเรื่องนี้ กูห้วยปอกล่าวอย่างเฉยชา ท่านถามแล้วเราก็ตอบแล้ว ตอนนี้เรื่องเหล่านี้ไม่มีความสำคัญอีก เกียงต้นฮี่ถามอีกว่านายจ้างของท่านเล่าไฉนแพร่งพรายความลับของเขา หรือว่าเขาจะหายสาบสูญจากโลกเช่นกัน เขาไม่อะแต่ไม่ว่าก่อนนี้เขาเป็นคนเยี่ยงไร นับแต่นี้เขาไม่ได้พบพานคนอีก เพราะเหตุใดหรือ กูห้วยปอปรากฏแววเศร้าสร้อยขึ้นกล่าวว่า เนื่องด้วยตอนนี้เขาคงตกไปในเงื้อมือคนเลี้ยงแกะแล้ว ไม่ว่าผู้ใดตกไปในมือคนเลี้ยงแกะจะไม่มีสารรูปผู้คนอีก ก่อนนี้เล่าก่อนนี้เขาเป็นใคร กูห้วยปอกล่าวว่านางเป็นสตรีที่งดงามนางหนึ่ง เรียกว่า หลิวปัวพั่ว อ้าวหลิวปัวพั่วมาเกี่ยวข้องอย่างไร ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ